หมดแล้วทำคืนเนี่ยเหมือนกันนี่แหละทำหาเสียจนตาคนมาแล้ว
ครับ ทำจนตาโกนหมดแล้วเหรอครับปู่
เสียบ่เสียบ่เสียอยู่นี่มันเสียคนมาเฮ็ดมันเสียได้ทีหนึ่งทีสอง
โอ้ศูนย์จริงๆนะครับ
ให้เขียนหมด
ศูนย์เลยศูนย์ตัวเบอเริ่มเลย
อืม
ให้เขียนหมดเลย ครั้งแรก
เดี๋ยวไปที่หน้าบกคุ้มกัน
ตอนนี้ก็สิเป็น907
ตอนนี้มันแม่นนี่ตอนนี้มันเดี๋ยวผมเขียนนะผมเขียน สรุปไปเลย
เอาที่ว่าถ้าถูกงวดนี้นี่จะหนีเข้าถ้ำเลยเหรอครับปู่
ท่านทรงมาขึ้นทำแล้วมันไม่ใช่ เลข907เลขสเต็ปเป็นเลขล่างสองตัว
อืม
ล่างสองตัว
มันสิมาเลขล่างสองตัว
เฮ็ดมาขึ้นเฮ็ดอีกแล้วล่ะมันว่านั่นน่ะเฮ็ดแล้วพันแล้วมึงนึงก็มาเอาไปแล้วเพิ่นมึงสองคนมึงกูหลอนน่ะ960
มาใหม่บ่ปู่
ตัวเดียว
960ค่ะ
ตัวอื่นมาต้องโละออก
หืม
อืม
โละจังไหนละปู่
นี่คือฟันธงเฮาที่ ฟันธงเฮาที่ เดี๋ยวแน่นอนนะคือมันนี่นะ
โอ้วันนี้คือเอาแน่นอนเลยใช่ไหมครับปู่
แน่นอนตัดแล้ว
ที่ปู่เรียกพบคือวันนี้คือแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนคือไม่
ชุดนี้
คือชุดนี้เลยคือว่าจะทำแล้วพอเลยนะ
อื
อืมฟัน
ม
พอเลยนะฟันธงเลยถึงทำมันถึงทำมันกินนะเอาหมดกินนะ
ธงเลย อืม
ครับ ก็คือวันนี้คือแน่นอนเลย
แม่คนบางวังถือกันแล้วแต่ว่าเนี่ยเขาพันมันเลยนะ
ครับ
มันหลายถึงเขามาหันปล่อยไปหลายมือก็จะมาถามไปเนี่ยนะแกเนี่ยมาหลวงปู่หลวงปู่เนี่ยโอ้ย บอกหลายเพิ่น เบิ่งเอาเองครับ
ปู่เขียนให้
ติดตาม
แน่ค่ะปู่มันให้ปู่เขียนให้ดีกว่าเนาะ
ก็ต้องไปดูน้ำมนต์นู่นเด้อทำไปแล้วแล้วก็อยู่ในอ่างนั่นแหละ
โอ้ครับผม
มื้อนี้มื้อสรุปปู่เขียนให้ตัวใดเขียนปู่
สรุป สรุปแล้ว พอทำเสร็จแล้วบอกแล้วทีนี้บอกแล้วแล้วเดี๋ยวจะไปเฮ็ดอยู่พุ่น น้ำมนต์ ทำแล้วเฮ็ดน้ำมนต์ปุ๊บมันคือกันบ่
จะทำวันไหนครับปู่
มื้อนี้เฮ็ดนี่เสร็จเลยพอเลย
โอ้วันนี้คือ โอ้ถึง
ทำมาขึ้นสรุปแล้วมาขึ้นแล้วได้แล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็สิว่ามันก็เฮ็ดอีกปุ๊บมันสิขึ้นคำบอกบ่
ครับ
เฮ็ดอีกปุ๊บก็เป็นอีกกับแม่นั่นน่ะก็เท่าเลยป่ะเนี่ย
ปู่เขียนลงให้แน่ค่ะว่ามื้อ
ที่ทำมานี่
คืนได้ตัวใด
มันตลอดมาเลยนะอัน60 90เนี่ยอันวนอยู่น่ะตั้งแต่630 9 930 630เนี่ยวนมาตลอดมันก็คือกันหมดตลอดบัดนี้โยมก็มาถามคนมาถามหลายเลย
โอ
ก็แปลบาง้ทีอะไรมาเฮ็ดเองตลอดเนี่ยครับเป็นที่เก่าน่ะบ่เป็นอื่นมาไกลน่ะเอา
ครับ
630 930
เป็นตัวเดียวน่ะบ่ทิม0 6 0นี่ก็ว่า7 0เก้าน่ะ
60
อืม
6 กับ9ตัวกันหรอกเขาตีกับหัวกับหางซื้อ
70
แต่เราเห็นแล้วดูแล้ว
ปูสีฟันทุ่งบ่ค่ะบัดนี้
พันธงแล้วนี่
ฟันธงตัวนี้ เขียนตัวนี้เลยค่ะ
สองตัวล่าง
ยังสว่าง
สองตัวล่าง
มองไม่เห็นเลยครับปู่
ชัดเจนเลยค่ะ
สองตัวล่างนะเนี่ยผมล่างคือ20 02
อันนี้คือฟันธง แต่วันนี้จะปู่จะทำ คือว่าจะย้ำว่ามันจะเหมือนตัวนี้ไหม
แม่นทำแล้วทำแล้วไม่ใช่ว่ามันเป็นใหญ่หลายตัวเด้
ครับ
มือนี้เป็นมือฟันธงเลย
ฟันธง
ไปบุรีรัมย์ก็ไปเฮ็ดเอาได้ตัวนี้บ่ปู
ฟันธงนี่ฟันธง ฟันธง
ฟันธง
โอ
โอ้ตัวฟั
โอ
้
นธง้เลยโอ
โอ้ปู่เขียนให้
ตัวฟันธง
้
เองเลยนะครับผมฟันธง
ฟันธง ห้ามถามบ่อย
นะ
ห้ามถามบ่อย
อื
รับสายนี่โทรศัพท์นี่ไม่เลย
ม
ชุดฟันธงใช่ไหมครับปู่
ตรงมาแล้ว ที่2กับ3 3กับ3นี่เบิดละ ไอ้เนี่ยที่ว่าแยกให้นี่คือแยกให้นั่น แยกให้แล้วก็แยกกับบ่แยกก็มักหลายกับตัวนั้นนะ
โอ้960เนี่ยเหรอครับ
แม่น เพราะว่าตัวแรกมันไม่ได้แล้วล่ะมันคนกำลังซื้อก็ไม่ได้หรอก ถ้าคนแรกซื้อก่อนซื้อไปแล้วเนี่ยโอเค
ครับ
ได้ มา
กินกัน เอาสุดฟันธงปูเด้อนี่
ก็คือวันนี้จะเป็นชุดฟันธงเนาะปู่เนาะ
เบิ่งกล้องไว้แล้วก็ไปใส่แต่ปุ่นได้บัดนี้มันแม่นบ่กัน
มันสิเป็นตัวเดียวกันบ่
ครับ
เบิ่งตัวนี้แล้วก็
ที่ถ้า คนเขาทำมานี่ มันทำอะไรเมื่อยเมื่อยเขาเห็นจากว่ามันเป็นตัวใดหูจักอยู่
ปูเฮ็ดมาหลายมื้อแล้ว เฮ็ดจนเมื่อยเลย
เที่ยงคืนผมได้ว่าคนนอนเลย
บ่
เขาเฮ็ดเที่ยงคืนมันเฮ็ดที่ทุ่มนึงอย่างนี้เที่ยงคืนมันเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดมันขึ้นลมแห้งมันหนาวหนาวนี่เที่ยงคืนมัน
อืม อืม
เอาไปอยู่ไหนเหรอจังสิเห็นมันเป็นตาย้านแหละปู
ลมพัด ลมพัดลมสาดมามันสั่นลมแห้งเลยนี่ เป็นที่เก่าน่ะที่เบิ่งหลักฐานก็มี
เด้อค่ะ
ไปถือคนนี้ก็จวด
ย้ำอีกแม่ปูตัวใดน่ะ
เอามาให้รถล่ะ
ตัวใดน่ะปูน่ะ
ไปถือ 3ตัวมาแล้วรถบ่ขี่มารถ
ขี่มาโหลด
มาสั่งอันนี้ซอยแน่
ชุดฟันธงนี่ตัวไหนครับปู่ครับฟันธงเนี่ยครับผม
960บ่นะ
960
960แล้วไอ้ตัวเก่าๆที่ผ่านมาล่ะครับปู่
9 ตัว ก็นั่นแหละตัวแรกกับตัวสุดท้ายไง
ตัวแรกกับตัวสุดท้าย
ตัวแรกคือ930 6 630 630
930 โอ้630อันนี้คือตัวสุดท้ายคือ960
น่า 60 มาเปลี่ยนแปลง
คือไม่เปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมครับปู่ เอาใครดูคลิปนี้
เพิ่งฟ้าห้องฟ้าห่มกับที่คืนนี้ก็วันละนอกจากจะไปบอกเองเนอะ
นะครับ อืม
ห้องให้เราเปลี่ยนดอก
เอาให้ก็บ่เปลี่ยนเนาะปูเนาะโอ้ยรับใจ
ครับ
มึงโอ้ยหักกันเนาะ
อีกแล้ว
ฟันธงไปแล้วออกไปแล้วนำหน้าไปแล้ว6
ฮะ อืม
9 0
นมัสการพระอาจารย์
930
930
ครับ
ซื้อเลย
ผมเพิ่งมาถึงอาจารย์
นี่ได้ปูบ่เนี่ย
มันจะอั้นเด้
ผมเพิ่งมาถึงอัน
930
กินได้แล้ว
มันตัวไหนครับ
ถึงภาคอีสานนี่แหละอุบลนี่แหละกำลังลงมามันจะไปเอาของหาของอะไรอยู่นั่นไม่ได้
ผู้ใดด้อยเนาะ
โอ้อันบ้านเฮามาแล้วที่เป็น ติดแม่นี่เป็นติดต่อมาเพิ่นมาอาจารย์ถามหาอยู่ตลอดอยู่ครับ
เอามาถามหวยเนาะ
อ๋อ630ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ FC ครับผม
เอาคือเก่าคือบ่เขียนลงเลย
เอาเหมือนเดิมครับ อันนี้คือเป็นตัวกันท่าน
โตกันบ่ปู
เดี๋ยว
ตัวฟันธงตัวฟันธงเออ
เว้าธุระอยู่
บ่กันได้ฟันธงเลยมัน
ตัวนี้คือตัวฟันธง ตัวเดิมไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับปู่
ตัวเดิมนี่ตัวเดิมไม่เปลี่ยนอันนี้ บรรทุงให้แล้วนี่
โอ้
อันนี้เป็นตัวฟัน
ตัวแรก
ตัวนี้คือตัวฟันธงเนาะ
ธงโอ้ค่ะ ตัวฟันธง
ไล่ตัวแรกฟันธงไหมครับ
ตัวแรกก็ฟันธง
<laughs>
ตัวแรกตัวท้ายนั่นแหละ
อ๋อก็คือว่าได้มีทั้งตัวแรกทั้งตัวสุดท้าย แต่มันก็มีหนี9060นะปู่เนาะ
ไม่มี
ก็ตัวแรกก็930มันก็90เหมือนกันนะ
อืม ใช่ใช่ใช่แล้วก็62
คำที่ว่า
ใช่
960หรือว่า930เนี่ย9630เนี่ย930เขาเอาเลข6กลับหัว
โอ้ครับผม
เป็นเลข9 คนไม่เข้าใจ
ครับ
มันจะมีหลายตัวคนไม่เข้าใจเนี่ยบางคนว่าปึกคักแท้โอ้ปึกก็ปวดแต่ปึกคักตรงนี้แต่สนุก ให้เขียนให้ทุกตัวมันก็หลายตัวตัวนั่นดอก
เออ
เขาจะเขียนให้ท่านนอกจากแยกให้มันตัวสองหลายตัวมันก็หลายตัวอยู่แล้วมั้งอันพักตัวเดียวก็ไม่ต้องเขียน960นี่แหม
ครับ เออ
ฟันธงตัวนี้
ล่าง62 20ตัว
อืม
ถ้ามันจบเป็นตัวล่างบนมั้งถ้ามันจบแล้วมันมีอย่างไร
ฟันธงเลย
ฟันธง ถ้ามันจบแมนจบเลย
960 กับ62
62นี่คือล่าง
62นี่คือล่าง
620เนี่ยล่าง
รับสายไหมเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
620ล่าง
อืม
ตัวแรกถึงห้องมันหายกับสิบใบดอกเขาเช่าขายแล้ว
ตัวแรกเขาเซาขายแล้ว
360เนาะตัวแรกนั่นเครื่องห่วงเครื่องไงกับว่าได้ว่าที่เขาเศร้าขายแล้ว
คนยางเห็นคนยางคิดเรียนนี้เลยตลับมันน่ะเรียน ปกติเรียนออกรวด
เออ
เจ้ามือ
เขาเรียนหนีจากเลย
พูดเขาเป้าไว้ไว้
<laughs> 960 62แล้วก็02ใช่ไหมครับปู
ตัวเดียวแล้ว960ไปเลยบอกตรงนี้
960 โอ้ชุดฟันธงเนาะ
บอกถ่ายเขาด้วย ตัวนี้ไปด้วยนี่ให้เขาดูเองตัวนั้น
อืม
บอกเลยว่าหลายตัวอีกละหลายตัวแท้
เออหลายตัวแล้วเนาะ
บอกเก้าตัวเดียวก็สิเอาแค่นี้ตัวเดียวเนี่ย
<laughs> เออ
960
960
960ก็เนี่ยอะไรตัว
ชุดฟัน
690ก็ได้
ชุดนี้จะเป็นชุดฟันธงนะครับ FC ครับผม 960
หรือ 096 ก็ได้มันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะคุณแม่เอ้ยอยู่หลายตัวเนี่ยเจ้าสีเลยมันกลับจีดอกเพียงเสียจะตัดมือถิ่นอยู่
บ่เสียค่ะสร้างว่าติปู
เฮ็ดจนนี่ยันตาคนมันเหรอมันเสียอยู่ไหน
ตัวใดตาโกนปู
มันปุ้ยแล้ว
<laughs> หลวงปู่ตาโกนบ่เอา
นี่เสียงไหนเรารับน้องมันเนี่ยครับ นอนเลยตี ตีหนึ่งตีสองมันเนาะเฮาเบิ่งเฮาก็ย่านเนาะเฮาก็ย่านตัว FC บ่ได้อีกกัน
บัดเชือกเส้นไม้นี่จ้อหรอบ่ปู
เจ้าสิแม่ตีลังกาให้เอารถเรียกเขาดอก
ยังไงกับเขาเพราะว่าเอาครั้งแรก
ทีแรกนอนเอาเฮ็ดเอาอะไรเบิดล่ะรับตายจังได๋
อืม
ความก้นเฮ็ดจังได๋เด้เรียกกัน เดียว
อืม
ยินคำนี้ว่าชื่นใจแห้งแต่
อืม
มีแห้งยาวๆเลย
ภาคกองกลมาเด้อ
นอนอยู่กับ
คือ กูก็กลับมาจากบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ
กลับมาไว้นอนถามมาเขาบอก
เมื่อคืนมาเอาย่ำอีก
กลับมาว่าพ่อว่าไอ้เลขก็เอาโอ้ยมาพ่อที่มีเยอะแต่
ก็คืองวดนี้ฟันธงเลยนะปู่เนาะฟันธงแล้วนะครับ
เลขเสื่องไม่
ไปฮอดพุ่นกับเสียกไปฮอดบุรีรัมย์กับเสียกเลยเอาเสียกเนี่ยโอ้เสียกอยู่น้อยเนาะ ความรักกับแก่ตายป่ะ
อืม กับแก่ตาย
ลูกกับแก่เขามาดึงบันไดออกมาลูกแก่ตายเอาเรื่องสั่น
อืม
มีศูนย์หั่นเนาะ
แก่กับแก่เก่าเลยเนาะ
จ้า
ตายกับตายกับตายกับทุนเลยเนาะ
จ้า90 60คือเก่า
อันนี้ชุดฟันธงนะปู่เนาะ
แม่น